ครัวแม่ผึ้งสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาลองแกะกุ้งง่ายๆด้วยวิธีนี้กันนะคะ แม่ผึ้งก็ได้ทำคลิปแบ่งปันวิธีการแกะกุ้งแบบต่างๆไว้หลายแบบเลย วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะใช้ช้อนสั้นในการแกะค่ะ มาลองดูกันว่าจะแกะง่ายจริงไหม นี่นะคะแม่ผึ้งก็จะสอดช้อนด้ามช้อนเนี่ยเขาก็จะเป็นโค้งๆอยู่แล้วนะ สอดเข้าไปด้านหลังตัวกุ้งแบบนี้ค่ะ ครั้งแรกๆยังไม่ชินนะคะ อาจจะช้าหน่อย แต่ว่าแกะง่ายค่ะเนี่ยแค่บิดมือนะ เปลือกกุ้งก็หลุดออกมาได้ง่ายเลยค่ะเนี่ยค่ะ จากนั้นในการเอาเส้นขี้กุ้งออกนะคะ ที่อยู่กลางหลังเส้นดำๆเนี่ยก็ใช้ปลายช้อนกรีดลงไปค่ะ เนี่ยแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ มันก็จะง่ายมากๆเลยทุกคน เส้นนี้ถ้าเราไม่เอาออกเวลานำไปทำอาหารเนี่ยก็จะดูไม่น่าทานเลย อันนี้ตัวที่2นะคะทำไปเรื่อยๆก็จะดูง่ายขึ้นนะทุกคนเนี่ยมันก็จะสอดง่ายมากๆเลยค่ะ เข้าไปในเปลือกกุ้งแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านข้างแล้วก็งัดบิดมือขึ้นมานิดเดียวเองค่ะ เปลือกกุ้งทั้งแผงก็ หลุดออกมาได้โดยง่าย แล้วก็ตัวกุ้งก็ไม่ช้ำด้วย ถ้าเราไม่มีกรรไกรหรือมีดก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะคะ ส่วนปลายช้อนก็มีความคมพอที่จะกรีดหลังกุ้งค่ะ แล้วก็เอาเส้นขี้กุ้งดำๆออก ช้อนสั้นคันเดียวนี่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ใช้ปอกเปลือกกุ้งได้ แล้วก็ยังใช้ในการปอกผลไม้ คว้านเมล็ดออกได้ด้วยนะ อันนี้แม่ผึ้งก็จะลองปอกเปลือกกุ้งจากทางด้านหางนะ ก็สามารถทำได้นะทุกคนนี่ยัดเข้าไปแล้วก็ปิดมือนิดเดียวนะคะ เปลือกกุ้งออกหมดเลย แล้วก็อย่าลืมเอาเส้นขี้กุ้งออกด้วยนะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆเลย แม่ผึ้งลองใช้วิธีนี้ในการปอกกุ้งประมาณครึ่งกิโลนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 5 นาที ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำง่ายแล้วก็ได้ผลจริงๆ เมื่อแกะเปลือกกุ้งเสร็จนะคะแม่ผึ้งก็จะนำแบ่งใส่ถุงไว้นะคะนำไปแช่ช่องฟรีซ เก็บเอาไว้ทำอาหารได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะ เมนูโปรดที่แม่ผึ้งทำบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นกุ้งทอดกระเทียม กุ้งผัดกะเพรา ผัดผักใส่กุ้งสดๆค่ะ ใครชอบเมนูไหนก็สามารถนำไปทำได้เลย สะดวกแล้วก็ดีต่อใจสำหรับคุณแม่บ้านทุกท่านเลย ฝากกดติดตามช่องครัวแม่ผึ้งและพบกับสาระดีๆ เมนูอร่อยได้ทุกวันเลยค่ะ